สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Underworld Cast Welcome to the Underworld Cast. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ UW Cast ทุกๆวันจันทร์ เราจะมาพบกันแบบนี้กับผม โอ๊ค สกันดลชาวรัตน์เป็นผู้ดำเนินรายการ รายการของเราเป็นรายการที่มุ่งเน้นการให้ความรู้แบบสบายๆ ร่วมเสวนาผ่านมุมมองของผู้ผลิตสื่อ เจาะลึกสำรวจความคิดของผู้ผลิตที่อยู่เบื้องหลัง ส่งต่อความคิดนั้นสู่หูของผู้ฟัง ผ่านบทสนทนาในแบบที่ง่ายๆ ชิลๆ ฟังสบายๆ อย่างมีสาระ รายการของเราสามารถรับฟังได้ง่ายๆ มีทั้งใน Facebook YouTube YouTube Music Spotify Podcast และ Apple Podcast เพียงคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยาย เลือกแพลตฟอร์มที่ทุกคนชื่นชอบ กด sub หรือ Follow เรา ง่ายๆเพียงเท่านี้ ทุกคนก็จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการสร้างสรรค์สื่อไปกับเราครับ ปีใหม่แล้วอ่าขอต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆท่าน เชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆกัน ผมได้ยินเพื่อนๆหลายๆคนครับบอกว่าในปีใหม่นี้อยากจะเปิดกว้างกับผู้คนให้มากขึ้น อยากจะให้ความรู้กับผู้คน ซึ่งผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เพราะความรู้นะครับเป็นอะไรที่ไม่สิ้นสุด และโดยส่วนตัว ผมก็เชื่อว่าความรู้ที่ดีคือความรู้ที่สามารถส่งต่อไปได้ไกลๆ ผ่านสู่ผู้คนวงกว้างๆได้นะฮะ วันนี้ผมเลยมีความตั้งใจจะเอาเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งมาฝากทุกๆคน เป็นเรื่องของการเป็นผู้เล่าเรื่องที่ดี เป็นผู้เล่าเรื่องได้อย่างน่าสนใจ มีรายละเอียด และมีพลังต่อการตัดสินใจของผู้คน แล้วการที่จะทำอย่างที่ได้กล่าวมาได้ มันจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนะฮะสำหรับวันนี้ UW Cast ขอนำเสนอตอน ฉันนึกอยากจะเป็น อินฟลูเอนเซอร์ขึ้นมาซะแล้วสิ ขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่า ในโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ย บรรดา อินฟลูเอนเซอร์หรือคำที่เขาใช้กันในอุตสาหกรรมที่เขาเรียกว่า Key Opinion Leader หรือ เค โอ แอล นะครับ ก็คือบุคคลที่มีความโดดเด่นในฐานะผู้ที่เป็นผู้รู้จริง รู้เรื่องที่ตัวเองกำลังพูดอย่างลึกซึ้งในอุตสาหกรรมนั้นๆ หรือกลุ่มเฉพาะของตัวเอง เค โอ แอล ได้รับความน่าเชื่อถือผ่านความเชี่ยวชาญนะครับ เอ่อ ความรู้รวมถึงประสบการณ์ของพวกเขาที่พวกเขาได้ไปเรียนรู้มาหรือไปสัมผัสมา มันไม่ใช่การแสดงนะครับ อันดับแรกต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า เค โอ แอล มันไม่ใช่การแสดง เพราะนักแสดงก็คือผู้ที่เล่นตามบทได้เงินนะฮะ ได้รับค่าตอบแทนตามบทละครที่พวกเขาเล่น แต่ เค โอ แอล เนี่ยจะไม่เหมือนนักแสดงครับ ก็คือเป็นบุคคลที่อยู่ในอุตสาหกรรมนั้นเลยจริงๆนะครับ แล้วก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะครับ แล้วก็มีความรู้จริง ที่ส่งต่อมอบให้กันกับผู้ชม หัวใจสำคัญของปรากฏการณ์ทางการตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์ หรือแนวคิด ของ เค โอ แอล ก็คือเอ่อเรื่องที่ว่า บุคคลเหล่านั้นเขาไม่ใช่คนที่รับค่าจ้างเพื่อมารับรองผลิตภัณฑ์นะอันนี้คือคีย์หลักๆเลยนะครับที่ต้องรู้ ไม่ใช่บุคคลที่รับค่าจ้างมาเพื่อมานำเสนอสินค้านะครับ แต่พวกเขาเป็นคนจริงๆ เป็นคนที่ทุ่มเทเพื่อผู้ติดตาม โดยอาศัยสร้างความไว้ใจและการเชื่อมต่อที่แท้จริงครับ อิทธิพลของพวกเขามาจากความมุ่งมั่นอย่างจริงจังต่อสาขาของตน นั่นนะครับคือหัวใจหลักๆ แล้วก็สิ่งแรกเลยที่คนที่ทำ เค โอ แอล จะต้องคิดนะครับ ว่าอ๋อ เราเนี่ยจะต้องอยู่ในอุตสาหกรรมนั้นจริงๆนะนะครับ เพื่อที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยได้สามารถที่จะเป็นผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์และบริการที่มีประสิทธิภาพได้ ดังนั้นเลย เค โอ แอล สิ่งแรกที่จะต้องมีก็คือความโปร่งใสครับ ซึ่งความโปร่งใสนี้เองที่จะเป็นเสาหลักแห่งความไว้วางใจที่จะเป็นหัวใจของความเป็น เค โอ แอล เพราะในขอบเขตของการตลาดด้วยการใช้ อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยความโปร่งใสเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง การยอมรับไปตรงๆว่าเนื้อหาที่เรากำลังนำเสนอนั้นเป็นเรื่องที่กำลังได้รับการสนับสนุนและได้รับการตอบแทนอย่างตรงไปตรงมา ก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ เพราะการยอมรับอย่างเปิดเผยย่อมดีกว่าการปิดบัง ด้วยการมีความโปร่งใสแบบนี้เองที่จะสร้างบทสนทนาที่แสดงให้เห็นว่า เค โอ แอล คนนั้นๆมีเลือดเนื้อมีหัวจิตหัวใจไมตรีอันแท้จริง สิ่งนี้นะครับจะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมสำคัญระหว่าง เค โอ แอล และผู้ชม ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าคุณได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ก็บอกไปตรงๆเลยครับไม่ต้องปิดบังนะครับแต่ขออย่างหนึ่งว่าคุณจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้และมีความเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังพูดอย่างแท้จริงเป็นตัวจริงในอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับก็อยากจะบอกไว้ว่าการส่งเสริมความไว้ใจนะครับก็จะทำให้ เค โอ แอล มีความโดดเด่นแตกต่างจากผู้คนทั่วๆไปบนอินเทอร์เน็ตครับ เค โอ แอล ที่เราเห็นเห็นกันหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จก็ต่างมาจากสายธุรกิจ สายจริงด้วยกันทั้งสิ้นกระนั้นนะครับมันก็ยังมีสิ่งต่างๆอีกหลายๆสิ่งนะฮะที่ เค โอ แอล สามารถที่จะทำได้เพื่อนำมาเสริม เพื่อเพิ่มพลังในการเชื่อมต่อกับผู้ฟังให้มีมากขึ้นโดยกลยุทธ์ต่างๆ UW Cast ได้รวบรวมมาให้แล้วเช่นกันก็มีประมาณ สิบสอง ข้อด้วยกัน ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรก ตัว เค โอ แอล เนี่ย จะต้องมีความเหมาะสมสอดคล้องกับแบรนด์นะฮะ การรู้ตัวเองว่าเราเป็นบุคลิกเป็นอย่างไร จะทำให้เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเป็นดี การรู้ตัวเองว่าเรามีบุคลิกเป็นยังไง จะทำให้เราสามารถที่จะรู้ตัวเราเองได้เป็นอย่างดีนะครับ ค้นคว้าให้ลึกไม่ว่าจะใช้หลักการอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Enneagram หรือ Myers-Briggs นะครับก็ได้ เพื่อที่จะเข้าใจว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นเป็นคนลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยไปคัดเลือกแบรนด์หรือว่า ผลิตภัณฑ์นะฮะที่มีค่านิยมสอดคล้องกับตัวคุณ นั่นคือข้อแรกก่อนเลย สรุปก็คือว่าข้อแรกก็คือบุคลิกภาพต้องสอดคล้องกับบุคลิกของแบรนด์นะครับ ข้อที่สองต่อมาก็คือ เค โอ แอล ควรเน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงนะครับ เพราะการเชื่อมต่อที่แท้จริงคือรากฐานสำคัญของความร่วมมือที่ประสบความสำเร็จ การจัดให้มีกิจกรรม รางวัล หรือการแลกเปลี่ยนสนทนา การให้ผู้ชมมีส่วนร่วมกับ เค โอ แอล ให้มาก จะช่วยให้ผู้ชมได้เห็นมิติที่ลึกซึ้งขึ้นของ เค โอ แอล คนนั้นๆ ซึ่งในตอนท้ายสิ่งนี้เองนะครับ จะเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะนะครับ คือแทนที่จะเป็นการพูดฝ่ายเดียวเนี่ย ก็คือก็ควรจะมีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปกว่าแค่การพูดไปทางฝ่ายเดียวนะครับ สาม ที่ควรจะทำก็คือ เค โอ แอล ที่ดีควรจะเข้าใจผู้ชมของพวกเขา ที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าผู้ชมเองก็มีหัวใจนะฮะ ดังนั้นการปรับแต่งข้อความ วิธีพูด การออกน้ำเสียงของคุณให้สอดคล้องกับความสนใจและความชอบของผู้ชมย่อมเป็นสิ่งที่ดีเสมอ มันจะทำให้ได้มั่นใจว่าผู้ชมจะมีความเกี่ยวข้องกับเรา และพวกเขาก็จะได้รับการตอบรับอย่างดีที่สุดครับ ข้อที่สี่ เค โอ แอล ควรมาพร้อมกับข้อเสนอข้อดึงดูด โปรโมชั่นต่างๆที่น่าดึงดูดใจด้วย การยื่นข้อเสนอพิเศษ เช่นการให้โปรลับ การให้ discount code หรือการให้แพ็กเกจ combo ที่ไม่ซ้ำใคร จะเป็นการเพิ่มความน่าสนใจ กระตุ้นให้ทั้งหัวใจและเงินในกระเป๋าตังค์ของผู้ฟังเนี่ยจะต้องได้อยู่ไม่สุข เหมือนจะต้องกระโจนออกมาเลยทีเดียว ข้อที่ห้า เค โอ แอล ควรมีการประกาศที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการสื่อสาร ความคาดหวัง และสิทธิประโยชน์ที่ชัดเจน แจ่มแจ้ง บอกไปตรงๆเลยนะครับว่าเราสื่อสารตัวเนี้ย ติดต่อเรากลับที่ช่องทางอะไร เราคาดหวังอะไรจากการพูดครั้งนี้ สิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้ที่ผู้ฟังจะได้นะครับ ว่าเขาจะได้อะไรกันบ้าง พูดไปเลยนะครับ ให้แจ่มแจ้ง ข้อที่หกครับ เนื้อหาและภาษาไม่ควรเป็นอะไรที่ฟิก คือมันควรจะเป็นอะไรที่เป็นกันเองนะครับ เป็นการปรับแต่งสไตล์ให้เหมาะสมกับแพลตฟอร์มนะครับ ผลิตภัณฑ์และผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่นะฮะ ไม่ควรจะเป็นลักษณะที่เป็นทางการเหมือนกับการอ่านข่าวอ่านสารคดีหรือบทละครนะครับ ที่ทำให้มันเป็นกันเองเนี่ยก็เพื่อที่จะให้มั่นใจได้ว่าเราจะสามารถสร้างการผสมผสานบูรณาการนะครับ การปรากฏของเราเข้ากับเนื้อหาได้อย่างราบรื่นนะครับ แล้วก็โดนใจผู้ชมผู้ฟัง ข้อที่เจ็ดต่อมาครับ เชื่อและจัดหาผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพไม่หลอกกัน เค โอ แอล ควรมีหน้าที่เป็นผู้รักษามาตรฐานสินค้าและบริการให้อยู่ในระดับสูงด้วย อันนี้คือเป็นหน้าที่หนึ่งเลยนะครับ คือคนฟังเนี่ยเขามาฟัง เค โอ แอล ก็เพราะว่าเขาไม่มีความรู้มากนะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ดังนั้น เค โอ แอล ก็ควรจะทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้รักษาประตูเนาะ เพื่อที่จะบอกว่าเออผลิตภัณฑ์ตัวที่เขากำลังพูดถึงนะมันดีจริงๆ ไม่ใช่เอาผลิตภัณฑ์แย่ๆมาย้อมแมวหลอกกันนะครับ เอ่อ เค โอ แอล เนี่ยไม่ควรอย่างยิ่งนะครับที่จะโปรโมทสิ่งใดก็ตามที่ไม่ตรงความคาดหวังของผู้ชมด้วยนะฮะเอ่อผมเห็นหลายๆครั้งมากเลยที่มันจะมีลักษณะคล้ายๆสแกมอ่ะก็คือพูดอย่างนึงแล้วไปขายของอย่างนึงเอ่อให้ความรู้อย่างนึงแล้วสุดท้ายเนี่ยไปจบอีกอย่างนึงอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะครับก็ควรจะรักษามาตรฐานสินค้าและบริการให้อยู่ในระดับสูงครับ ข้อที่แปดครับการเป็น เค โอ แอล ที่ดีเนี่ยก็คือเอ่อควรจะมีดีลดีๆกับแบรนด์นะฮะ เค โอ แอล ต้องมีความชัดเจนกับค่าตอบแทนที่จะได้จากแบรนด์ด้วยด้วยการเจรจาเงื่อนไขนะครับแล้วการจ่ายค่าตอบแทนที่ยุติธรรมเพื่อสะท้อนถึงคุณค่าที่ เค โอ แอล นำมาสู่แบรนด์อย่างตรงไปตรงมา ดีลระหว่าง เค โอ แอล และแบรนด์มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเงินทองอย่างเดียวแต่มันยังสามารถหมายถึงผลิตภัณฑ์ฟรีโปรโมชั่นหรือว่าสิ่งจูงใจอื่นๆได้ก็ตามแต่ตกลงกันนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังบอกไว้ก่อนนะครับว่าให้มีดีลที่ชัดเจนก่อนแล้วค่อยไปทำ เค โอ แอล นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณและเขานะครับได้เห็นคุณค่าของกันและกันอย่างแท้จริง ข้อที่เก้าครับของการเป็น เค โอ แอล ที่ดีนะครับก็คือมันจะต้องเป็นอะไรที่ติดตามและวัดผลแบบจับต้องได้นะฮะ เค โอ แอล และแบรนด์ต้องร่วมกันสร้างตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพหรือที่เรียกว่า tangible เค พี ไอ เพื่อสร้างตัววัดความสำเร็จของการทำงานแบบร่วมกันแบบจับต้องได้ครับไม่ใช่ว่าทำทำไปแล้วก็จบจบไปมีคนดูเออยังไงก็ไม่ได้สนใจอันนี้ไม่ไม่ work นะครับ ตัวที่จับต้องได้ยกตัวอย่างเช่น อัตราการมีส่วนร่วมอย่างเงี้ยนะครับ การเข้าถึง conversation แล้วก็การรับรู้ถึง brand awareness อย่างเงี้ยก็เป็นตัวที่จะเป็น tangible ได้นะครับ ข้อที่ สิบ ครับต่อมา การปฏิบัติตามกฎระเบียบและกฎหมาย ก็จะเป็นเสน่ห์อันหนึ่งที่ เค โอ แอล จะสามารถเอามาเพิ่มให้กับตัวเองได้ เค โอ แอล ที่มีความรู้เยอะนะฮะ ย่อมจะรู้เกี่ยวกับข้อกำหนดในกฎหมายที่มีความเกี่ยวข้องกันกับแบรนด์ที่กำลังพูดถึงอยู่ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการ research สาระสำคัญเกี่ยวกับกฎระเบียบต่างๆ ย่อมจะเป็นการเพิ่มมูลค่า และเป็นการตอกย้ำถึงความเป็นมืออาชีพของ เค โอ แอล คนนั้นๆ นอกจากนั้นการยอมรับและแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติต่อข้อกำหนดทางกฎหมายอย่างเปิดเผย ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเป็นจริง เป็นจังของ เค โอ แอล คนนั้นๆ ได้อย่างแท้จริงนะครับ ว่าคนคนนั้นเนี่ยพร้อมที่จะ comply หรือว่าปฏิบัติตาม regulation กฎกติกาที่เขามีมาให้ เนื่องจากตัวเองอ่ะก็มีความรักในอุตสาหกรรมและบริการนั้นๆที่ตัวเองอยู่อยู่แล้วเนาะดังนั้นน่ะเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกาที่เป็นที่ยอมรับของสากลนะครับหรือกฎระเบียบและกฎหมายอย่างเคร่งครัด แล้วก็เป็นจุดยืนของสิ่งเหล่านั้นด้วย ข้อที่ สิบเอ็ด ต่อมาครับ เค โอ แอล เนี่ยไม่ควรเป็นคนที่มีสายตาสั้นนะฮะควรมองเกมในระยะยาว มุ่งประเด็นไปที่ความสัมพันธ์ระยะยาว ไม่ใช่จะเอา quick win ทำอะไรก็ไม่คิดทำอะไรแบบ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บฉับฉับเฉยเฉยควรพิจารณาสร้างความร่วมมือที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นกับแบรนด์หรือกับผู้ชม อันนี้สำคัญมากนะครับ ผมเห็นหลาย ๆ ครั้งที่ เค โอ แอล เนี่ยคือมองงานเป็น job ๆอะครับ ก็คือแบบเออตัวเองมีความเชี่ยวชาญ ก็บินไปแบรนด์นู้นทีบินไปแบรนด์นี้ที แต่มันไม่เคยเกิดการสร้างความสัมพันธ์ในระยะยาวระหว่างแบรนด์กับ เค โอ แอล หรือผู้ชมกับ เค โอ แอล เลย อันนี้ไม่ค่อย work นะครับ การที่ไม่ได้อะไรทันตาเห็นต้องบอกอย่างนี้ครับ บางทีเนี่ยมันส่งเสริมความน่าเชื่อถือนะครับ มันเป็นการการันตีประสิทธิภาพและที่สำคัญที่สุดได้ใจผู้ชมนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป เพราะว่าผู้ชมก็จะรู้ว่าเออคนคนนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้แค่โฉบไปหาแบรนด์เพื่อไปเอาเงินน่ะ คนดูเขาไม่ได้เขาเรียกอะไรเขาไม่ได้โง่นะฮะในปัจจุบันนี้เขามีความฉลาดอยู่ เขาก็จะรู้นะว่า เค โอ แอล คนไหนเป็นสายเป็นสายขายวิญญาณอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ดังนั้นนะครับ แม้แต่ว่าดีลต่างๆเนี่ยตอนแรกๆ แม้มันอาจจะดูแบบ ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่ แต่เชื่อเถอะครับว่าสุดท้ายแล้วผู้ฟังรู้และสัมผัสได้ครับ ข้อที่ สิบสอง สุดท้ายฮะ เค โอ แอล ที่ดีต้องทันโลกอ่ารู้บริบทและมุกของสังคมนะครับ ไม่ใช่เฉยเฉยเฉมเฉมไม่รู้เรื่องรู้ราว ไม่รู้เลยว่าบริบทในสังคมเป็นยังไงนะครับ เค โอ แอล เนี่ยควรเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะต้องทำการบ้านด้วยการติดตามแนวโน้มของอุตสาหกรรม เค โอ แอล เอง และการเปลี่ยนแปลงในภูมิทัศน์แบบการตลาดของอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเพื่อให้มีความยืดหยุ่นต่อการปรับกลยุทธ์ เพื่อใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นใหม่ เพื่อการทำงานร่วมกันที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นระหว่างตัว เค โอ แอล และแพลตฟอร์มที่เขาจะไปออกนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ควรจะต้องทำเป็นอย่างมากด้วยนะครับ โอเคครับ ก็นั่นก็เป็น เรื่องของการที่เราจะเป็น เค โอ แอล ที่ดีได้อย่างไรนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เค โอ แอล ไม่ใช่นักแสดง เค โอ แอล คือคนที่มีความจริงใจ จริงจัง แล้วก็รู้จริงในอุตสาหกรรมนั้นๆ อย่างแท้จริง และในรายการของเราก็ได้กล่าวไปถึง สิบสอง ข้อ ที่เราจะสามารถอัปเกรดตัว เค โอ แอล ของเราเองเนี่ยให้เป็น เค โอ แอล ที่สุดยอดที่ดีกว่า เค โอ แอล ที่เคยเป็นเป็นมาได้อย่างไรด้วย สำหรับวันนี้รายการ UW Cast ผมโอ๊ค สกนนท์ชาวรัตน์ต้องขอตัวลาไปก่อน หากท่านใดมีข้อสงสัย หรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไร สามารถส่งข้อความมาได้ตามช่องทางที่มีเลยนะครับ ก่อนจากกันขอประชาสัมพันธ์ว่า เพราะทุกกำลังใจของท่านคือการเคลื่อนไปของเรา ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ฝากบอกเล่าเรื่องราวของเราต่อๆกันไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ